รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเป็นรายการเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางเลือกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สวัสดีครับผมหอยวิศัก์นะครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดตอนที่136สร้างศิลาจารึก1ห,หลักใช้ค่าจ้างเท่าไหร่ คุณผู้ชมครับผมมีช่อง YouTube หอยพิกดิ์ออฟฟิเชียลเฟซบุ๊กแฟนเพจหอยพิสซากแฟนเ c e รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเ,เวอร์ชันพอดแคสต์มีตอนเก่าๆ50าว่ากตอนมีรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเวอร์ชันบทความอ่านฟรีในแอปทูรีส์และมีทิกตอกช่องชื่อว่าหอยพิศักกออฟฟิเชียลอย่าลืมติดตามกันเอาละถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยขออุทิศคุณงามความดีทั้งหลายของคลิปนี้แด่ท่านอาจารย์ดรวินัยพงศ์ศรีเพียรเมธีวิจัยอาวุโสสกวผู้เขียนหนังสือ เล่มนี้ครับสุขโขทัยคดีประวัติศาสตร์จารึกศึกษาและนิรุกติประวัตินะครับฉบับเฉลยศักดิ์ซึ่งท่านอาจารย์ได้มุ่งสร้างองค์ความรู้อย่างมหาศาลให้กับการศารึกษาประวัติศาสตร์ของไทยตลอดชีวิตของท่านขออุทิศแด่ท่านอาจารย์นะครับ <c oughs> หัวข้อต่อไปค่าจ้างช่างทาศิลาจารึกสมัยยังเป็นเด็กน้อยคุณผู้ชมครับ ผมเคยหลงเข้าใจไปว่าในขั้นตอนการทำศิลาจารึกแต่ละหลักเนี่ยอย่างสมมติเป็นจารึกหลักหนึ่งจารึกพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยผมเข้าใจว่าพ่อขุนรามคำแหงต้องทรงแกะสลักหินด้วยพระองค์เองกว่าจะเป็นศิลาจารึกหลักที่หนึ่งออกมาแต่พอโตขึ้นพอได้ศึกษามากขึ้นนะครับก็ค่อยๆเริ่มเข้าใจมากขึ้นทีละน้อยทีละน้อย ว่าผู้ที่ได้ชื่อว่าสร้างศิลาจารึกแต่ละหลักเนี่ยท่านไม่จำเป็นว่าจะต้องลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองด้วยพระองค์เองนะครับหากแต่ว่า ทรงมีพระกระแสรับสั่งให้ผู้อื่นเป็นผู้ลงมือปฏิบัติแทนก็ได้ซึ่งกลุ่มบุคคลที่ลงมือปฏิบัติในการสร้างจารึกผมขอเรียกรวมๆว่าช่างก็แล้วกันนะครับเป็นช่างทําจารึกโดยคํานี้อาจหมายรวมไปถึงช่างตัดหินช่างกลึงหินช่างแกะสลักหินไปจนถึงอาลักษ ที่ทำหน้าที่ควบคุมในเชิงปฏิบัติการในทุกขั้นตอนนะครับแล้วถ้าคุณผู้ชมอยากทราบว่าเจ้านายผู้สร้างจารึกแต่ละหลักเนี่ยได้พระราชทานค่าจ้างให้แก่ช่างหมายถึงทีมงานทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่แม้ว่าในกรณีของจารึก หลักสําคัญต่างๆนะครับจารึกพ่อขุนรามคําแหงจารึกวัดศรีชุมจารึกวัดป่ามาม่วงจารึกนครพระชุมและอื่นๆอ,อีกหลายๆหลักซึ่งเป็นจารึกหลักสําคัญสําคัญของสุขโขทัยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทราบตัวเลขเหล่านี้เลยเพราะว่าไม่ได้มีการระบุไว้ในจารึกหรืออาจจะระบุไว้ก็ได้แต่เราอาจจะโชคร้ายว่าหินตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะกระทาะ เสียหายออกไปนะครับอันนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าจริงๆเรามีหรือเปล่าแต่เราก็ยังโชคดีเหลือเกินคุณผู้ชมมีจารึกหลักหนึ่งชื่อว่าจารึกวัดหินตั้งหรือว่าศิลาจารึกหลักที่95ที่มีเรื่องนี้ปรากฏอยู่ตั้งแต่บรรทัดแรกของจารึกเลยทีเดียวนะครับต้องบอกก่อนว่า จารึกวัดหินตั้งหรือว่าศิลาจารึกหลักที่95เนี่ยเป็นจารึกรูปทรงใบเสมาทําจากหินชนวนนะครับขนาดกว้าง45ซนเมตรสูง92ซนติเมตรหนา6เซนติเมตรจารึกด้วยอักษรไทยสุโขทยัยภาษาไทยจํานวน1ห,หน้านะครับมีทั้งหมด36บรรทัดแล้วก็จานด้วยอักษรที่มีขนาดฟอนเนี่ยใหญ่มากๆ ผมแค่ยืนห่างๆนะครับในพิธธพิธภัณฑ์ทศนานแห่งชาติรามคำแหงที่สุขโขทัยเนี่ยยืนห่างๆก็สามารถเห็นตัวอักษรที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับจารึกหลักนี้ถูกพบที่วัดหินตั้งตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุขโขทยัยแต่ว่าไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าค้นพบในปีใดกันแน่ปัจจุบันจารึกวัดหินตั้งจะแสดงอยู่ณนะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติรามคำแหงซึ่งอยู่หน้าทางเข้าอุทยานประวัติศาตสาตร์สุขโขทยัยใครว่างๆไปชมได้เลยนะครับแม้ว่าในตัวจารึกวัดหินตั้งจะมิได้ระบุศักรารที่สร้างไว้แต่เมื่อดูจากบริบทเหตุการณ์ที่เขาเล่าเนี่ยนะครับจากการใช้ตัวอักษรรวมถึงจากการใช้คำ ที่มันปรากฏในจารึกเนี่ยศาสตราจารย์ดรประเสริฐณนครได้ให้ข้อสันนิษฐานไว้ว่าจารึกหลักนี้น่าจะสร้างขึ้นในช่วงประมาณพุทธศักราช1 9 0 1คือ1901ไปจนถึงประมาณพศ .2,000 นะครับร่าวๆประมาณนี้1 0อยปีเนี่ย1,900ถึง2,000ประมาณนี้ซึ่งเป็นช่วงปลายของแคว้นสุขโขทัยแล้วนะครับทีนี้ก็มาถึงคำถามที่เราสนใจเป็นหัวข้อของคลิปว่าการทำศิลาจารึกหลักหนึ่งเนี่ยเขาใช้ค่าจ้าง เท่าไหร่นะครับเพียงแค่คุณผู้ชมอ่านข้อความ4บรรทัดแรกของจารึกวัดหินตั้งก็จะพบคำตอบได้ทันทีครับดังนี้ทองหนึ่งตำลึงอันนี้คือสารสิทธิพิพิพทธที่รังตราแต่บุญอันหนักทํามาแต่อุบาสิกาผู้ชื่อชีบวดนางมิ่งแล ท่านอาจารย์ดรวินัยพงศ์ศรีเพียรเมธีวิจัยอวุโสสกอวอได้อธิบายศัพท์และตีความเนื้อหาของจารึกหลักนี้อยู่ในหนังสือสุขโขทัยคดีประวัติศาสตร์จารึกศึกษาและนิรุกติประวัติฉบับเฉลยสัก์เล่มที่3ผมสรุปใจความสั้นๆให้ฟังนะครับว่าเนื้อหาในจารึกนะนางมิ่งนางมิ่ง น่าจะเป็นสตรีชั้นสูงในราชสำนักสุขโขทัยและน่าจะอยู่ในช่วงแผ่นดินของพระมหาธรรมราชาที่3นะครับ ได้กระทำบุญกระทำทานหลายประการและก็ยังบวชลูกบวชหลานเพื่อเป็นการสืบทอดและทนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยที่สำคัญในครั้งนี้นางบิ่งยังได้บวชชีนุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลแปดในระหว่างเข้าพรรษา3เดือนซึ่งอันนี้ถือเป็นบุญใหญ่ด้วยนะครับในโอกาสสำคัญยิ่งนี้นางมิ่ง จึงได้จ้างช่างนะครับให้สร้างศิลาจารึกหลักนี้ไว้หมายถึงจ้างช่างตั้งแต่ให้ไปเลือกหินไปตัดหินให้เป็นรูปใบเสมาสวยงามและจานตัวอักษรเหล่านี้ลงไปจนเสร็จสิ้นนะครับโดยนางมิ่งได้ให้ค่าจ้างช่างเป็นทองคำหนึ่งตำลึง คุณผู้ชมทอง1นึ่ตำลึงนะครับก็เท่ากับทองคํา4บาททองคําสรุปง่ายๆอีกครั้งว่าการสร้างศิลาจารึกในกรณีของจารึกวัดหินตั้งนางมิ่งได้ให้ค่าจ้างช่างเป็นทองคํห 1, ึ่งตำลึงถือว่าสูงมากๆนะครับส่วนศิลาจารึกหลักสําคัญอื่นๆจะมีการจ้างช่างเป็นจํานวนเท่าไหร่เป็นเงินหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งว่า ทีมช่างที่จ้างมาเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้างผมยอมรับก่อนเลยว่าตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลเหล่านี้เลยเอาไว้ถ้าเจอข้อมูลที่มันเยอะกว่านี้ค่อยมาเล่าเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับหัวข้อต่อไปการยกคนให้เป็นค่าวัดหัวข้อนี้ ถือว่าเป็นของแถมแต่ว่าเป็นของแถมที่มีคุณค่าสูงอย่างยิ่งคุณผู้ชมไหนไหนก็พูดเรื่องราวเกี่ยวกับศิลาจารึกสุขโขทัยกันแล้วผมขออนุญาตหยิบเอาเรื่องนี้มาเล่าเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันโดยส่วนตัวแล้วผมเห็นว่าน่าสนใจมากๆนะครับคือความจริงแล้วประเด็นของการกราลปนากาลปนาก็คือยก ที่ดินยกสิ่งของหรือแม้แต่ยกผู้คนให้กับวัดเนี่ยมันปรากฏอยู่ในเอกสารประวัติศาสตร์หลายชิ้นมากๆโดยเฉพาะในระหว่างที่ผมศึกษาจารึกสุขโขทยัยหลายต่อหลายหลักก็ได้เห็นเรื่องนี้อยู่ตลอดนะครับต้องเล่าให้เข้าใจก่อนนะครับว่าเมื่อพระหมหากษาัตริย์มีพระราชประสงค์จะสร้างวัดหรือว่าอาจจะแม้แต่บูรณวัด ขึ้นมาเนี่ยเป็นบุรณะใหญ่นะนะฮะก็จะมีการทําพิธีกัลปนาและในโอกาสเดียวกันก็จะทําการแต่งคนแต่งคนก็คือการกัลปนาคนคือยกคนให้เป็นข่าวัดอ่ะคุณผู้ชมคือทําหน้าที่ดูแลวัดปัดกวาดทาความสะอาดซ่อมบํารุงวัดหรือแม้แต่หุงจังหันหุงจังหันก็คือหงหงหาข้าวปลามาถวายพระ ในวัดนะครับส่วนในกรณีที่ผู้สร้างหรือว่าผู้บริเวัดเป็นเจ้านายชั้นสูงหรือเป็นขุนนางผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่พระมหากษัตริย์เนี่ย mm. ก็จะต้องเพิ่มขั้นตอนการขอพระราชทานที่ดินที่จะการปนาดังกล่าวจากพระมหากษัตริย์ก่อนด้วยนะครับเพราะว่าโดยหลักการแล้วที่ดินทั้งหมดเป็นของพระมหากษัตริย์ถ้าจะเอาไปทําอะไรต้องขอนะครับต้องขอพระราชทานนะครับการการปนาค่าวัดนี้อาจเป็นไปได้ทั้งการยกค่าทาสบริวารของตัวเอง ผู้คนที่อาจจะติดสอยห้อยตามตัวเองมาจากามาจากที่อื่นเนี่ยให้วัดนะครับหรือแม้แต่การยกลูกหลานของตัวเองให้วัดอันนี้ก็มีเหมือนกันโดยบุคคลที่กลลปนาให้แก่วัดไปแล้วนี้จะไม่สามารถเรียกคืนให้กลับมาเป็นของตัวเองได้อีกต่อไปเลยนะครับให้แล้วให้เลยนะโดยการกลลปนาค่าวัดนี้บางครั้งก็อาจจะมีสองสาคน บางทีก็5เรือน5เรือนคือ5ครอบครัวบางครั้งก็10 2 0ี่ครัวเรือเลยอ่ะคุณผู้ชมอันนี้แล้วแต่ยศถาบรรดาศักดิ์แล้วแต่ฐานันดรของผู้กัลปนานะครับและจะมีการสั่งไว้ด้วยว่า ฐานะของการเป็นค่าวัดเนี่ยคุณผู้ชมให้ถือเป็นฐานะประจำตระกูลประจำสายเลือดไปเลยคือให้มีผลผูกพันไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานไปเลยอะ่ะต่อไปในภายภาคหน้าทำเนียมนี้แม้ผมจะอ่านเจอในศิลาจารึกสุขโขทยัยแต่โดยส่วนตัวผมเชื่อมากๆว่าสมัยอยุธยาหรือว่าต้นรัตนโกสินทร์เองก็น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับผมพบหลักฐานเป็นลายลักษณอักษรอ่เป็นศิลาจารึกสมัยสุขโขทยัยที่มีชื่อว่าจารึก วัดพระ,สะเสด็จหรือว่าศิลาจารึกหลักที่15ซึ่งหลวงสโมสรพลการต่อมาคือพระยาสโมสรสสพ,พการทัศสิริสัมพันธ์เป็นผู้ค้นพบเมื่อพุทธศักราช2430ที่วัดพระ,สะเสด็จแถวแถวเชิงเขาด้านใต้นะครับของเมืองเก่าสุขโขทยัยแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยจนถึงปัจจุบันเราก็ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าวัด ที่ว่าเนี่ยคือวัดไหนกันแน่นะครับวัดพระเสด็จไม่รู้ว่าเป็นวัดไหนปัจจุบันศิลาจารึกหลักนี้เก็บรักษาไว้ที่หอพระสมุดวชิวรยานที่กรุงเทพจารึกหลักนี้มีทั้งหมด4ด้านเล่าเรื่องของบุคคล4ท่านที่ได้อุทิศที่ดินกัรปนาสร้างวัดได้แก่หนึ่งพันเทพรักษา2พันสุริยามาศ แล้วก็เป็นภรรยาผมว่าน่าจะเป็นภรรยาของแต่ละท่านน่ะก็คืออําแดงคํากองและอําแดงคําแก้วนะครับรวมเป็น4ี่คนกับลูกของบุคคลหมายเลขหนึ่งทั้งข้างล่างข้างบนชื่อว่าอําแดงสีโบทองอ่านจากชื่อยศแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นขุนนางในราชสำนักสุขโขทัยและภรรยาหลวงอ่ะผมยกเนื้อความในจารึกวัดพระเสด็จด้านที่3ตั้งแต่บรรทัดที่8ซึ่งพูดถึงการกลลปนาคนให้เป็นข้าวัดดังนี้ครับ วันพุธเดือน6ขึ้น6ข้ามขานนักษัตรสัมฤทธิศกจึงนายพันเทพร,รักษาอำแดงคำกองและอำแดงสีโบทองผู้ลูกมีใจศรัทธากลัปนายอีแก้วข่าและของดวงหนึ่งเป็นเงินเจบาทไว้กับอารามคนใส่ไว้ให้รักษาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไตรใครแลเอาอีแก้วนี้ไปขายหายชายไซให้มันผู้นั้นผลดังเทวทัต เมื่อในพันเทพรักษากรปนาอีกแก้วและหล่อน้ำทักซิโนโทกต่อหน้าพระสงฆ์ทั้งหลายหมายเป็นประธานคือสมเด็จพระสังฆราชเจ้าและพระมหาพรหมรัตและมหาวิราชมหาเถรราหุนเทพพวนาวาสีปรัชญาและมหาปรัชญาเทพอันอยู่ในอารามสัปปะบุรุษทั้งหลายหมายเป็นอาทิคือท่านเจ้าออกหลวงมหาเพียรปรยาสี อรเทพอันเทศนาเนื้อหานี้จะรึกมันอาจจะมีหายไปบางส่วนแล้วก็หลังจากนี้ก็ยังมีข้อความอีกแต่ว่ามันจะไม่เกี่ยวกับประเด็นที่อยากจะเล่าแล้วนะครับท่านอาจารย์ดรวินัยพงศ์ศรีเพียรเมธีวิจัยอาวุโสสกวได้แปลสับสำคัญและก็ตีความเนื้อหาในท่อนนี้ไว้ในหนังสือว่า มันจะมีคําศัพท์สาคัญอยู่3คําคือคําว่าดวงดวงอันนี้เป็นลักษณะนามของคลองนะครับสมัยสุขโขทยัยเ,เขาเรียกคลองเป็นดวงดวงหายชายคือชายใดที่พาหายไปด้วยก็คือหนีตามไปกับผู้ชายคนไหนอ่ะคำว่าหล่อแปลว่ารถน้ํานะครับแปลง,ง่ายๆเอาเนื้อความง่ายๆแปลรวมรวมได้ว่านายพันเทพรักษาอําแดงคํากองผู้เป็นภรรยาและอําแดงสีโบทองที่เป็นลูกสาวเนี่ยเมื่ออุทิศที่ดินสร้างเป็นวัดแล้วก็ทําการกัลปนาอีแก้ว นะครับอีแก้วอาจจะเป็นค่าทาตบริวารในบ้านของเขาเนี่ยยกให้เป็นค่าวัดพร้อมกับคลองอีก1ดวงก็คือ1ใบนะครับซึ่งมีมูลค่า7บาทถวายวัดพร้อมกันไปเลยอ่ะคุณผู้ชมโดยกําหนดไว้เลยว่าอีแก้วในฐานะที่เป็นค่าวัดเนี่ยมีหน้าที่ดูแลรักษาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในวัดที่สร้างใหม่แห่งนี้และที่สําคัญยังมีการสาบแช่งวินิจารึกวัดพระ,สะเสด็จเลยนะครับว่าถ้าหากในวันข้างหน้า อีแก้วเกิดหนีไปกับชายผู้ใดก็ตามหรือว่ามีใครเอาอีแก้วไปขายก็ตามขอให้มันผู้นั้นได้รับผลกรรมเหมือนกับพระเทวทัตก็คืออ่โดนธรณีสูบไปเลยคุณผู้ชมแช่งให้โดนธรณีสูบไปเลยนะครับใครเอาอีแก้วไปเนี่ยเสร็จแล้วก็ทําการรดน้ําเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการกลปนาให้ถูกต้องตามธรรมเนียมนะครับโดยการทําพิธีกลปนาอีแก้วนี้ทําต่อหน้า สมเด็จพระสังฆราชแห่งเมืองสุขโขทัยเลยนะครับรวมถึงมหาเถรคือสองชั้นผู้ใหญ่อีกมากมายนั่นคือข้อความส่วนแรกของศิลาจารึกวัดพระ,สะเสด็จที่พูดถึงการกลลปนาที่ดินให้กับวัดและกลลปนาคนให้เป็นค่าวัดต่อมาจารึกหลักเดียวกันนี้ในด้านที่4ตั้งแต่บรรทัดนแรกก็ยังพูดถึงการทำพินัยกรรมและกลลปนาคนไว้เป็นค่าวัดพระ,สะเสด็จเพิ่มเติมอีกด้วยคือมันเป็นต่างกรรมต่างวาระกันนะครับด้านที่เราไปตะกี้ เป็นวาระหนึ่งด้านที่4กระทําขึ้นในอีกวาระหนึ่งดังนี้ครับวันศุกร์เดือน5ขึ้น10บข่ามรากานกษัตริย์สัปตศกจึงนายไกรเชียนและอําแดงสีบัวทองเมียนิมนต์มหาเทพภิขุองหนึ่งมหาจันท์ภิกขุองหนึ่งมหามงคลภิกขุองหนึ่งมหานันทองหนึ่งสี่พระองค์อีกปะขาวบุรณพัฒหนึ่งปะขาวสวัตหนึ่งเจ้าพันรัฐหนึ่ง และสัพป,ปะบุรุษทั้งหลายนั่งในอุโบสถวัดพระ,สะเสด็จฝ่ายบุรพะเขาเชิงจึงนายไกรเชียนและอําแดงสีโบทองให้ทําพิัยกรรมนี้ไว้แม่เทพและพ่อห้นลูกให้เป็นข้าอุโบสถโดยกะระปนานนายพันเทพและอําแดงน้อยแม่สีโบทองลูกโดยมีในจารึกสันด้านแตก อันให้สิ้นต่อเท่ากรรมมาวสารแต่นี้นายไกรเชียนและอําแดงสีโบทองไว้แม่มหาเทพใส่ทองสองตำลึงไว้ค่าหนึ่งไว้แก่พ่อหน้นทอง <AO AN> เราอาจจะโชคไม่ดีที่จารึกมีแค่นี้ข้อความในจารึกที่เหลือมันอ่านไม่ได้แล้วท่านอาจารย์เตอร์วินัยพงศ์ศีเพียนนะครับได้อธิบายศัพท์และตีความหมายจารึกหลักนี้ไว้ในหนังสือเล่มน,นี้ว่า ในวันศุกร์เดือน5ขึ้น10บข้ามรัก,การนกษัตย์สปตาศกแปลออกมาแล้วคำนวณออกมาแล้วเป็นปฏิทินปัจจุบันเท่ากับวันศุกร์ที่7เมษายนพุทธศักราช2069นอันนี้นับแบบลังกานะครับ2 2ง6 9นะับแบบลังกาถ้านับแบบไทยจะกลายเป็น2068นนะครับสันคำว่าสันเท่ากับสันของจารึกนี้ด้านแตกคือด้านที่มันแตกหักออกไป ให้สิ้นต่อเท่ากรรมมาวัดสารก็คือตราบจนสิ้นกรรมเนื้อความของจารึกวัดพระเสด็จด้านที่4ท่านอาจารย์ดาารวินัยพงศ์ศรีเพียรแปลให้เข้าใจง่ายๆว่าวันศุกร์ที่7เมษายน2069นะแบบลังกานะนายไกลเชียนผู้ผัวนางอําแดงสีโบทองผู้เป็นเมีย ได้นิมนต์พระสี่รูปกับชีปะขาวพร้อมกับผู้มีใจศรัทธานในพุทธศาสนาทั้งหลายคือสัปปะบุรุษเนี่ยมาประชุมพร้อมกันที่พระอุโบสถวัดพระ,สะเสด็จนะครับในโอกาสนี้นายไกรเชียนกับอําแดนสีโบทองได้ทําพิธีในกรรมยกแม่เทพแม่เทพเป็นลูกสาวของทั้งสองกับพ่อหน้นซึ่งเป็นลูกชายของทั้งสองเนี่ยให้เป็นข้าพระอุโบสถ รบเท่ากาลปวสารและในครั้งนี้นายไกรเชียนกับอําแดงสีบัวทองก็ได้มอบทอง2ตํตำลึงพร้อมค่าทาสอีกหนึ่งคนให้แก่แม่เทพเอาไว้โปรณิบัตินะครับและได้มอบทองให้แก่พ่อห้นเป็นจํานวนหนึ่งด้วยแต่จะเป็นจํานวนเท่าไหร่ไม่รู้เพราะว่าจารึกอ่านได้แค่นี้พอดีเลยนะครับนี่คือหลักฐาน ลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับการกัลปนาคือยกที่ดินแล้วก็ยกคนให้วัดซึ่งพออ่านจารึกแล้วเราก็ได้รู้ว่านอกจากจะกัลปนาที่ดินแล้วเนี่ยก็สามารถกัลปนาคนคือยกคนให้วัดด้วยยกสิ่งของให้วัดได้ด้วยและคนที่จะเราจะกัลปนาเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้ง้าท่าบริวารและสามารถเป็นทั้งลูกของตัวเองได้ด้วยนะครับความรู้นี้อยู่ในจารึกสุขโขทัยชื่อว่าจารึกวัดพระเสด็จนะครับคุณผู้ชม นั่นคือทั้งหมดของ EP นี้เอกสารอ้างอิงนะครับจารึกวัดหินตั้งจากเว็บไซต์ฐานข้อมูลจารึกแห่งประเทศไทยศูนย์มนุษยวิทยาซิรินทรอ,องค์การมหาชนผมแปะลิงค์ให้อ่านไว้แล้วที่ใต้คลิปนะครับจารึกวัดพระเสด็จนะครับ เว็บไซต์ฐานข้อมูลจารึกแห่งประเทศไทยเช่นกันศูนย์มนุษยวิทยาศิรินทรองค์การหมหาชนเช่นกันแปะลิงก์ให้อ่านไว้แล้วที่ใต้คลิปนะครับและสําคัญมากๆสุขโขทัยคดีประวัติศาสตร์จารึกศึกษาและนิรุกติประวัติฉบับเฉลยศักอันนี้เล่ม3มีทั้งหมด3เล่มนะครับโดยท่านอาจารย์ดร,รวินัยพงศ์ศรีเพียรเมธีวิจัยอาวุโสสกอวอพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ